รมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์แทนพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมในลำดับต่อไปครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ข้างบนหน้าหอเก็บไว้ เอาน้องให้จิม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไม่เป็น
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตตันทเท อันทิวรังอายาจทาตันติหัสสะราชคตาติกา เตเตสุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
ขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรมินทรธรรมิกะมหาราชาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ อาตมาภาพจะรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้าถวายวิสัชนาไปมิได้ต้องตามโวหาระอรรถาธิบายในพระธรรมเทศนาณบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอเดชะพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณพระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัยแก่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุทธาตากัมมไทยเยสุ อัปปมัตโตวิจักขโน สุสังวิหิตะกัมมันโต สราชวสติงวเส ติอี บัดนี้ จะรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนาในอิสระธรรมกถา พรรณนาคุณธรรมผู้ปกครองสี่ประการ อันเป็นเทศนาบรรหารโอวาทานุสาสนี ของสมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี เป็นประสาธนียานุโมทนาในการพระราชกุศลทักษิณานุปทานกิจ อันสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงปรารภวันเสด็จสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบรมเชษฐาธิราช ซึ่งเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในวันที่เก้ามิถุนายนนี้ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระ อัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประสบนิกรชาวไทย มีท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเป็นต้นเป็นประธาน ได้พร้อมใจการจัดสร้างถวายเป็นราชสักการะ ทรงจึงได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายและพร้อมนี้ ก็ได้ทรงบำเพ็ญพระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระโสธรเชษฐภคินี ด้วยทรงมีพระมนัสมั่นในพระกตัญญูกตเวทิตาธรรมอันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นภูมิชั้นของสัพปุริสชนและตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระบรมเชษฐาธิราชพระองค์นั้น ได้ทรงเป็นที่รักแห่งมหาชนอย่างยิ่ง เพราะได้ทรงดำรงอยู่ในพระราชจริยาทั้งปวงอย่างครบถ้วน ทรงมีพระราชฤทัยใฝ่การศึกษาและปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกอย่าง เพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแห่งประเทศชาติพระศาสนาและประชาชน มิได้ทรงย่อท้อหวั่นไหวต่อความขัดแย้งและอุปสรรคอันตราย กับทั้งมีพระราชฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระกรุณา อันจะพึงเห็นได้จากพระราชจริยานุวัตร ในคราวเสด็จเยี่ยมราษฎรในที่ต่างๆเป็นต้น ได้พระราชทานความเป็นมิตรกับทุกคนทั่วไปเป็นที่ซาบซึ้งตรึงใจของประสบนิกรทุกทั่วหน้า สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ก็ปรากฏในประกาศเฉลิมพระนามาภิไธยว่าได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่ประเทศชาติพระศาสนาและประชาชนอย่างไพศาล โดยเฉพาะในด้านการแพทย์และสาธารณสุข ทรงเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันผู้ทรงสนับสนุนและสนพระทัยในการศึกษาและการวิจัยทางการแพทย์ พระเกียรติคุณนี้แผ่ปรากฏตลอดไปในนานาประเทศ ส่วนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงมีพระราชจริยาวัตรเป็นที่ปรากฏชัดแก่ประสบกนิกรว่า ทรงโปรดดำรงพระชนชีพที่เรียบง่ายโปรดการทรงงานด้วยพระองค์เองทรงสนพระทัยในหลักธรรมะทางพระพุทธศาสนาเป็นที่ยิ่ง โดยเฉพาะด้านการปฏิบัติพระวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเพื่อประชาชนมีเป็นอเนกประการทั้งการแพทย์การพยาบาลการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดาร และการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนที่ด้อยโอกาส อันหนึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระโสธรเชษฐภคินีนั้นเล่า ก็ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอด ได้ทรงสืบทอดพระราชปณิธานด้านการแพทย์และสาธารณสุข จากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอย่างแน่วแน่ โดยทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงพยาบาลหลายแห่งรวมทั้งมูลนิธิการแพทย์เพื่อช่วยเหลือประชาชน เช่นมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มูลนิธิขาเทียม และมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นต้น สัพพกรณียกิจที่สมเด็จบรมบพิตรและพระราชภคินีบพิตรทั้งสี่พระองค์ ที่ทรงพระอนุสรณ์ถึงและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายนั้น ได้ดำเนินไปด้วยดีและสม่ำเสมอ รับพระราชทานแสดงได้ว่า นอกจากเกิดจากพระขันติธรรมและพระบารมีธรรมเป็นที่ตั้ง มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน มิได้มีพระราชกมลปรารถนาจะได้อะไรจากประชาชนตอบแทน แล้วยังทรงกรอบด้วยพระคุณธรรมของผู้ปกครองอีกสี่ประการ สมด้วยพุทธภาษิตบรรหารที่มาในมหานิบาตชาดกขุททกนิกายว่า อุทธาตากรรมไทยเยสุอัปปมัตโตวิจักขโน สุสังวิหิตกัมมันโตสราชวสติงวเซ แปลความว่า ผู้ปกครองผู้เป็นใหญ่หรือผู้นำสังคมต้องมีคุณธรรม คือความขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่เรียกว่าการงานหนึ่ง ความไม่ประมาทหนึ่ง ความมีปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์หนึ่ง ความเป็นผู้จัดแจงการงานหนึ่ง ดังนี้ อันคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้มีมาแต่โบราณ ท่านวางเป็นหลักการใช้กันมาทุกยุคทุกสมัย ด้วยว่าถ้าผู้ปกครองผู้ใหญ่หรือผู้บริหารจัดการสังคมทั้งระดับบนและระดับล่าง ปฏิบัติตามคุณธรรมเหล่านี้ ความเจริญรุ่งเรือง ความวัฒนาสถาพรของสังคมประเทศชาติจึงจะมีได้ เรียกว่าได้ผู้ปกครองผู้นำผู้บริหารที่มีคุณธรรมและมีคุณภาพทีเดียว การพัฒนาสังคมประเทศชาติที่ต้องล้มลุกคลุกคลานไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เป็นเพราะผู้ปกครองผู้นำผู้บริหารสังคม ไร้คุณธรรมและไร้คุณภาพนั่นเอง ประการที่หนึ่ง ความขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่เรียกว่าการงานมีอรรถาธิบายว่า ภาวะของน้ำใจที่ตื่นตัวอยู่เสมอ พร้อมที่จะลุกขึ้นทำงานทุกขณะ